มาพบพ้อกันกับบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง แดดอ่อนๆ ลมพายุพัดผ่านไป ลมเย็นๆ ยามมื้อแลงพี่น้อง แดดก็บ่ออกดอกพี่น้อง อากาศดีอยู่พี่น้อง ช่วงแลงๆ ลมเย็น เหมาะสำหรับการเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย ดำไฮ่ดำนาตัดข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ตัดข้าวมื้อนะ เมื่อวาน อากาศดีพี่น้องเอ้ย บ่เมื่อย ถ้าบ่มีแดดนะ ถ้าแดดนะยอมอีหลีพี่น้อง เมื่อยไว บ่ได้งานปานใดถ้าแดดนะ เฮาก็ตัดข้าวขึ้นแล้วพี่น้อง ซัดขึ้นแล้วเห็นบ่ ซัดขึ้นซุหม่องแล้ว นี่ล่ะ เฮาก็ดำแน่ ดำแน่หว่านแน่พี่น้อง ถ้าบ่ดำมันก็เมื่อยพี่น้อง ไม่ ถ้าบ่หว่านเฮามันก็เมื่อยหลายพี่น้อง อาศัยว่าอยากดำพุ้นละหลายกว่าพี่น้อง แต่ว่าเมื่อยพี่น้อง อาศัยว่าบ่เมื่อยบ่หลายนี่แหละพี่น้อง ค่อยๆ ดำแน่แล้วก็หว่านแน่พี่น้อง ตัวใดดำมันก็สิเป็นกองามเขียวพี่น้อง เขียวงามดีพี่น้อง เอาบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องเบิ่ง ลมเย็นๆ อยู่เถียงนาน้อยเฮาพี่น้อง กับบรรยากาศนี่แหละ มื้อแลงนี่ก็มีเมนูกินแลงพี่น้อง คั่วหน่อไม้พี่น้อง แม่กำลังตำเครื่องคั่วหน่อไม้อยู่พี่น้อง คั่วหน่อไม้ เผาแล้วมาคั่วนะพี่น้อง มาเสี้ยน ตำยานางอยู่ ถั่วเฮาก็งามดีพี่น้อง ยอดมะอึ ยอดมะบวบใส่ ตำยานางอยู่พี่น้อง หม้อน้อยพี่น้อง คั่วต้มให้มันจืด ยินนั้นออกไปนะ มาเผานะ ไม้เผานะมัน ยานาง บ่ใส่น้ำ บ่ใส่ทีหลัง ยานาง
มันจืดก่อน
มันจืดพี่น้อง อยากเฮ็ดกิน เฮ็ดกินแลงพี่น้อง เฮ็ดไว้กินแลง เพราะว่าหน่อไม้มันใช้เวลาดน ฟืนแม่นหมอแล้วบ่นั่น ยกขึ้นอีกดีกว่า กินแลงพี่น้อง บรรยากาศดีๆ พี่น้องเอ้ย คั่วหน่อไม้กินแลง แลง นี่พี่น้อง ผักอีตู่ เก็บพริกก่อนพี่น้อง เก็บพริกสดซะก่อน พริกเฮาก็มีเหลืออยู่ต้นเดียวพี่น้อง ข้างเถียงเลยนะ นั่นแหละ มันก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่ได้ปลูกไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ ต้นนี้บ่ได้ปลูกเลยพี่น้อง เกิดเองมัน มันนี่บ่ต้องไปดูแลพี่น้อง ถ้ามันเกิดเอง อย่าไปขยับเขยื้อนพี่น้อง เดี๋ยวมันจัดการของมันเองพี่น้อง งามเองหมากพริกนี่ ถ้ามันน้องเริ่มมันเกิดนะ มันฮู้ว่าหม่องดินงาม หม่องบ่งามพี่น้อง เว้นก็เก็บไปใส่แกงเทื่อหนึ่ง พริกสดๆ จากนั่นเลย อันนี้ก็บ่ทันได้ตัดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สิงหาพุ้นน่ะยังสิตัด เหลืออยู่ไฮ่หนึ่งพี่น้อง ก็ทันได้ตัด แดดส่องแล้วว่าเนี่ย เนาะ
บ่เอาบักขิงมาใส่
ขิงก็อยู่เฮือนพุ้นแหละ จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ปรุงพี่น้องบ้าน คั่วแห้งนะ สุกดีแล้ว คั่วหน่อไม้พี่น้อง ใส่ขิงใส่อันนั้นลงไป แซ่บเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้เข้ามาเบิ่งติดตามชมคลิปคั่วหน่อไม้พี่น้อง บ่ได้กินให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดกิน เฮ็ดกินแลงพี่น้อง คั่วหน่อไม้ ปรุง น้ำข้นๆ เนาะ ใส่ข้าวเบือลงไปแล้ว
เอาบักขิงมาใส่มัน
ใส่เบอร์ขิงเบอร์หยัง คั่ว หมกหม้อก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็ได้พี่น้อง แล้วได้พี่น้อง ง่ายๆ คั่วหน่อไม้ ซิม แซ่บเนาะ เดี๋ยวจะซอยผักหอมใส่ให้มันเย็นพี่น้อง เย็นยังต้องซอยผักใส่ เจอกันกับบรรยากาศหน้าพี่น้อง